ตอนสุดท้ายหลังจากผูกข้อต่อแขนแล้วก็จะเป็นฝั่งเจ้าสาวจะสมมาปู่ย่าเนาะ สิสมมาปู่ย่าก็คือผู้เฒ่าผู้แก่ทางฝั่งเจ้าบ่าว เจ้าสาวก็จะได้เตรียมเครื่องสมมามา เอามาให้ฝั่งเจ้าบ่าวจ้า อันนี้ก็เป็น เขาเจ้าก็จะเอิ้นเป็นเครื่องสมมา ถมบุญถมคุณ เพราะว่าฝั่งเจ้าบ่าวนี่จะเป็นฝ่ายเสียสินสอดเนาะ ฝั่งเจ้าสาวก็จะเตรียมของมาสมมา คือมามอบให้เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่ทางเจ้าบ่าวจะตอบแทนปู่ย่า ฝั่งที่ทางเจ้าสาวจะตอบแทนปู่ย่าญาติผู้ใหญ่ทางเจ้าบ่าวเนาะ เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าเป็นเครื่องสมมา ก็จะให้ตามลำดับอาวุโส ผู้ที่รับเครื่องสมมาที่แรกก็จะเป็นพ่อเป็นแม่ ก็ซั่นก็จะเป็นปู่เป็นย่า เอ้า พ่อเกิดเด้ซั่น พ่อเกิดเด้ซั่น อันนี้ก็คือเป็นเครื่องสมมาให้ฝั่งฝ่ายชาย หลังจากผูกข้อต่อแขนกันแล้วก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้อง หลังจากนั้นก็จะไปฉลองงานมงคลสมรสกัน ก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ ข้าวปลาอาหารหวานคาว ก็จะคุยกันถามสารทุกข์สุขดิบกัน ม่วนกุ๊บละบัดนี้
เอาแม่ๆ คือบ่นับเงินให้ลูก เอา
นับ นับ เออ นับเงินผูกแขน แยกซองออก ซองนี่ก็คือเป็น ต่อไปก็จะนับ
เฮ็ดจังได๋
เงินผูกแขนเนาะ
นี่เด้อของหมอ
ค่าสินสอดก็คือมอบให้ฝั่งเจ้าสาวไปแล้ว ซองคือเอาให้พ่อให้แม่
กำลัง
ให้พ่อให้แม่เจ้า
อันนี้คือ
มื้อนี้ฝ่ายเจ้าบ่าวเป็นเจ้าภาพเอง คือซองนี่ก็คือจะมอบให้พ่อให้แม่ ผู้เป็นแม่งาน เพราะว่าบางส่วนเพิ่นก็จะหย่อนลงกล่องด้านหน้างาน แต่อีกบางส่วนเพิ่นก็เอามาลงขัน เฮาก็จะมานับ
อันอยู่แขนมัน
แขนก็เป็นของกระจังให้เขาเอาให้ เอ้า เอ้า เดี๋ยว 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 ไปส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวจักเบิดกันเด้อ ซั่น อย่าฟ้าวนับ อย่าฟ้าวนับ ไปส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาหอกันพี่น้อง ขั้นตอน ขั้นตอนต่อไปก็คือสมมาผูกข้อต่อแขนแล้วก็ส่งบ่าวสาวเข้าห้องหอเนาะ
เก็บส่งได้ไหมเนาะ
<laughs>
เก็บส่งได้ เก็บส่งได้เลยเด้อ
พาขวัญเพิ่นก็จะเอามาก็จะเอาไว้จักมื้อหื้อแม่
สามวัน
พาขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นก็จะเอาไว้ 3 มื้อตามประเพณีเนาะ
เก็บไปตัวถุงเท้า
ที่อย่าง 3 มื้อไว้ออกห้อง 3 มื้อคือได
<laughs> ล็อกไว้เลย ล็อกไว้เลยบ่แม่
ย่อไป
เออ เออ เอาเฮี้ยงกันไว้ พาขวัญนี่ก็จะเอาเก็บไว้ 3 มื้อเนาะ จั่งจะเอาออกไปตามประเพณีบ้านเฮา
เหยียบผ้าเขาเด้อ
เอาเขามากินคนละคำสองคำ เอามา
เอาผ้าเขาแล้วนะ
กินข้าวมาหน้า
กินแน่
เอา
เบียร์ได้
เอานั่งลง
เอาไม่เขานอน
เออ เอา ต่อไปก็
เขาไปจังนอน
นั่งอยู่เฉย
ป้อนไข่หน่วยแล้วก็สิกินข้าวบ่บาดนี้นี่ ตอนลูกผู้ใดจับบ่าผู้ใดก่อนผู้นั้น อันนั้นเด้อ บัดลูกขึ้นกินข้าวแล้วนี่บัดโย่ลูกกัน <laughs> แม่อย่าเว้าว่าซั่น แม่สนับสนุนเจ้าสาวล่ะ
แม่มากินข้าวแล้ว
เอา ขั้นตอนเฮ็ดเป็นประเพณีบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ประเพณีอีสานบ้านเฮา แต่ละหม่องก็อาจจะบ่คือกัน แต่ว่าก็จะแตกต่างกันเล็กน้อย ถ้าทางอีสาน กินผู้ละคำนะลูก กินผู้ละคำ ป้อนกันแล้วก็ลุกบัดนี้นี่ <laughs> ก็ลุก เล็งไว้ ผู้ใด อ้าว เพื่อนมา
กินผู้ละคำ
คำน้อยๆ ล่ะ คำน้อยๆ
อย่าเฮ็ดจั่งซั่นลูก เจ้าสาวสิแอ่น
คาคอเลย ไอ้กินคำเดียวนึงหรอกเตี้ย
เอ้ย อย่าลืมเด้อลิลลี่ แม่รัดกระซิบน่ะนะ
กินกับหยังก็กิน
อันนี้จะเป็น เพิ่งมาฮอดบ่ครู เออ เดี๋ยวถ่ายอีกจะคลิปก่อน
มาวันนี้บ่ทันผูกแขนเจ้าบ่าวจ่อย
ผูกย้อนหลังก็ได้ เออ เอา จักไผสิคำใหญ่กว่าไผล่ะเนาะลูก
หิวข้าว บ่ได้กินข้าวตั้งแต่วานนี่
บ่ป้อนกันเตี้ย
บ่ มาเบิ่งใกล้ๆ แน่น่ะ อุ้ย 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 เอาเงินคือบ่ให้เพิ่นนะแขนน่ะ
เว้ย เอาไปของมันเตือ
อายาฟ้าจังเอาไปโฮม บ่ทันได้นับคักดอก แม่จะไปถ่ายอยู่ อื้อ แน่นอน แน่นอนลูกไผข่อย บ่ให้ป้อนกันบ่แม่ กินไผกินมันบ่
ป้อนกัน
ป้อนกันตัวบัดนี้ผู้ละคำ
ไอ้บาสมาผูกแขน
แน่นอนขนาดได้เจ้าสาวคนสวยข่อย <laughs>
แล้วฟ้าวเด้ เพิ่นสิไปโรงพยาบาลอีก
อย่าฟ้าว เพิ่นเฮ็ดพิธีอยู่ลูก เพิ่นเฮ็ดพิธีอยู่
แป๊บเดียว
เออ เอาป้อนกันผู้ละคำบัดนี้ลูกแล้วกัน เอาโลด เอาอันของแซ่บบ้านเฮานั่นล่ะ เอา
หนึ่ง สอง สาม
<laughs> สวนมือกันโลด ระวังแอนนะลูก เออ
เอาน้ำ น้ำ
เอาน้ำรองคอบัดนี้
น้ำรองคอ
เอายืนเบิ่งยังไม่กิน
สิโซเอาอิ่มนะบ่เตอร์เดี๋ยวนี้ เอาพอเป็นพิธีพอหลายจังกิน
มันหิว
มาลูก มาลูก มันสิใส่ชุดบ่งาม
กิน กินน้ำ
หมู่ปิดประตูก่อน สิกินหยังจังกินบัดนี้
มันจังกิน อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบัด
เออ โอ้ย แม่ย่านี่ก็ได้ แม่ย่าก็รู้ใจหลานเด้อล่ะนี่
เก็บเงิน เก็บเงิน
เดี๋ยวลูกขึ้นก่อนบัดนี้
เจ้ามาอันทายขาอัน
ไป
ผูกแขนหลายคนเหรอลูก
เออ ลูก ลูก
เขากินน้ำกันเนี่ยเขานอนแป๊บเดียวแป๊บแป๊บ
อ่าน
เอาไปขึ้นไปนอนอีกที
เอา อันนี้ก็คือเป็นพิธีการ เฮาเฮ็ดพอ
เออ
เป็นพิธีเนาะ
ไป
ขึ้นบน
เอานั่ง นั่ง แล้วก็จุ๊บจุ๊บ
ขึ้นก่อน
จิบจิบกันจักเล็กจักน้อย
โอ้ย
ลิลลี่คมบาดสิลุกก็ได้เด้อ ตอนกินข้าวคมบ่ทันนั่นน่ะ
นี่กราบลงซะก่อนลูก กราบลงทางนี้ นวล ห่วย
บ่แม่นสิลุกมากราบบ่นั่น
ได้นี่ เออ กราบดีนะ เออ
เอาเป็นพิธีการเนาะ ส่งตัวเข้าหอ เออ
ก็นอนลงบัดนี้ เอา ใส่เอาแม่บาดนี้
เอาบัดนี้นี่
ใส่
เอา อันนี้คือพิธีการ เออ เออ อย่าอาเกตสองคนไหนนะ เออ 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 เอาลูกบัดนี้ดิ
เออ พ่อล่ะ หอม หอม หอมแน่จักบาทแน่
โอ้ย เออ เออ